สวัสดีค่ะ ช่อง Optimi8tic A+ นะคะ วันนี้จะสอนการฝึกสมาธิด้วยกระเบื้องโมเสกนะคะ อุปกรณ์ก็มีกระเบื้องโมเสก แล้วก็วัสดุที่เราจะใช้ตกแต่งนะคะ ปูนยาแนว แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็จะมีทิชชู่เปียกนะคะ เอาไว้เช็ดเก็บขอบเก็บอะไรแบบนี้นะคะ ก็งั้นเริ่มเลยมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็คือเราต้องร่างแบบไว้ก่อนนะคะ
ว่าเราจะทำรูปอะไรดีนะก็ตรงนี้นะคะก็ขอเดี๋ยวขอ forward เร็วๆเลยเนาะเพื่อจะได้แบบว่าร่างเร็วๆก็เราร่างคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะคะก็ร่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปลงงานจริงค่ะ
หลังจากเราร่างแบบเสร็จนะคะ เราก็จะมาลงงานจริงกันค่ะ ก็แกะพลาสติกออกค่ะ ก็จะเป็นกาวสองหน้านะคะ แล้วก็เลือกสีที่ชอบนะคะ วางไว้ตามแบบนะคะ เอาโมเสกที่ชอบก็ลองค่อยๆวางตามแบบดูค่ะ ถ้าสมมติใช้ที่คีบไม่ถนัดนะคะ ก็ใช้มือได้ค่ะ ไม่เป็นไร ก็เอาค่อยๆวาง ค่อยๆจัดแต่งให้มันสวยงามค่ะ เอาให้ใกล้เคียงกับแบบมากที่สุดค่ะ
ขั้นตอนนี้นะคะก็จะไม่มีอะไรมากค่ะก็แค่หยิบโมเสกเลือกสีที่ชอบนะคะวางให้ได้ตามแบบให้มันใกล้เคียงกับที่เราร่างรูปไว้นะคะก็ทำตามนี้ค่ะก็ค่อยๆเรียงสีเรียงความชอบไปได้เรื่อยๆนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าไม่ต้องตามแบบเป๊ะก็ได้นะคะเพราะบางทีเนี่ยแบบเนี่ยเราร่างอาจจะมีทรงกลมบ้างทรงอะไรบ้างแต่ว่าโมเสกอันนี้ที่เราเลือกใช้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะก็เอาวางตามความสวยงามที่เรารู้สึกว่าเราพอใจได้เลยค่ะ
หลังจากที่เราปะโมเสกตามรูปแบบที่เราร่างไว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมปูนยาแนวกันค่ะ ก็เอาปูนนะคะ เทน้ำใส่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ปูนมีความหนืดนิดนึงนะคะ อย่าผสมให้มันเหลวเกินไปนะคะ เอาให้หนืดได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทาลงไป ในบริเวณโมเสก ที่เราทำไว้นะคะ ทาลงไปให้ทั่วบริเวณเลยค่ะ ถ้าเลอะนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ แต่อย่าเลอะเยอะนะคะ ก็ปาดไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆเกลี่ยปาดไปปาดไป แล้วเดี๋ยวไอ้ส่วนที่เลอะเรามาเช็ดได้นะคะ หลังจากที่เราใช้ปูนยาแนวนะคะ ทาไปทั่วบริเวณให้เสร็จนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดด้วยทิชชู่เปียกนะคะ รอให้ ปูนยาแนวนะคะหมาดๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็เช็ดเช็ดเช็ดให้กระเบื้องมีความใสมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติเช็ดแล้วปูนยาแนวแหว่งเนี่ยค่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็เก็บรายละเอียดเพิ่มเติม โดยการเอานิ้วชี้นะคะ จุ่มน้ำแล้วก็ลูบนะคะ ปูนยาแนวก็จะเรียบขึ้นค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ผลงานสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ในการทำโมเสกนะคะ ฝากติดตามช่องของ Optimi8tic A+ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ